ตอนนี้พวกเรา sound check จบแล้วครับ ต่อจากนี้ เดี๋ยวจะยกเวทีให้พี่ MC ครับ ขอเสียงตบมือให้พี่ MC หน่อยครับ รอชมวงเราด้วยนะครับ อีกอึดใจเดียวครับ
น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ มีการเชิญ MC กลับด้วยค่ะ น่ารักมากนะคะทุกคนค่ะรอแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะเอาเลยค่ะตอนนี้นะคะมินิคอนเสิร์ตของน้องๆนะคะใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลย ใครนะคะที่อยู่บริเวณงานนี้ของเรานะคะ ทุกคนค่ะแวะเข้ามาได้เลยนะจ๊ะตอนนี้นะคะทุกคนค่ะน้องใกล้จะได้ชมแล้วนะคะทุกคนค่ะกับคอนเสิร์ตของน้องๆนะคะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาดูกันนะคะ มาสนับสนุนเด็กไทยไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะใครที่อยู่ในงาน Binance TH Platform เทรดสินทรัพย์ดิจิตอลมาตรฐานโลก present ร้านเด็ดแฟร์6ปัญญา 5 ดาว Hall of Food นะคะ เรียนเชิญทุกท่านแวะมาได้เลยที่ stage 2นะคะ ตอนนี้มินิคอนเสิร์ตของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะอยากให้ทุกท่านแวะมาดูกันนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นนะคะความสามารถของเด็กไทยเลย อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนนะคะ กับความสามารถของน้องๆนะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้น้องๆอยู่ชมกันให้จบเลยนะทุกคนค่ะเอาเลยค่ะ ทุกท่านพร้อมนะคะ น้องๆก็พร้อมเนาะมีเชิญ MC ชอบมากเลยน่ารักมากเลยลูกมาขอเรียนเชิญทุกท่านขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาดูได้ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ขยับมาเลยได้เลยนะ หนูให้มายันตรงนี้ได้เลยคุณพี่ เข้ามากันเลย จะได้ไม่ต้องบอกว่ามองไม่เห็น อันนี้เราให้ดูกันใกล้ๆ มาให้กำลังใจน้องๆกันใกล้ ๆ เลยนะคะ ทุกคนค่ะเอาเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อม น้องๆ พร้อมแล้วใช่ไหมลูก พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วนะคะ มาถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอส่งเวทีนี้นะคะ ให้กับวงไม่มีชื่อค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ